ยกแบมือออกธรรมดาอย่างเงี้ย ถ้ามันเข้ามาทรงตรงนี้แสดงว่ามันจะไม่ได้ละมันจะแช่ละ ออกอีก ออกไปอีกเออทุกอย่างไม่มีขอบเขตไม่มีขอบเขตไม่มีขอบเขต ไม่แค่นี้ไม่แค่นั้นไม่แค่อะไร ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไปอย่างเงี้ยออกมันทั้งตัวออกตัวไม่ออก
Ra cả cái ra cả cái
ออกจากตัวออกตัวไม่ออก มันสลายดอกบัวมันต้องบานทิ้งบานไงมันจะมันทรงอยู่เงี้ยโตมอยู่เงี้ยมันก็ไม่บานแล้ว
nở bỏ nở
คนเหมือนกันหมดทุกคนเหมือนกันหมดเลยมันจะมีนิสัยตัวที่ทรงอยู่ทุกคน ดอกบัวมันไม่บาน นี่ก็ออกออกทิ้งตัวออกออก
ra bỏ
ออกจากตัวออกตัวไม่ออก
ra
ตัวไม่เอาจากตัวเอาตัวไม่เอาออกไป
không lấy từ cái lấy
ออกจากตัวออกออกไปอีก
ra từ cái
ออกจากตัวออกตัวไม่ออกไป
ra từ cái ra từ lấy không ra.
ยิ่งก็เปิดไม่เปิดไป
Từ ngoài mở không mở,
เนี่ยไม่มีขอบเขตไปสิไม่มีที่สุดไม่มีประมาณไปสิ
vô tận vô biên luôn.
ทิ้งทั้งเอาทิ้งทั้งไม่เอา
Bỏ cả cái lấy cả cái
ตัวไม่เอาก็ทิ้งตัวไม่เอาเองนั่นแหละ
không lấy thì bỏ chính cái,
เอาก็ทิ้งตัวเอา
cái lấy thì bỏ cái lấy,
ทิ้งมาทั้งตัวทิ้งตัวไม่ทิ้ง
bỏ cả cái bỏ cả cái không bỏ.
และสละมันทั้งตัวสละตัวไม่สละ
Xả ly cả cái xả ly cả cái không xả ly.
เข้ามาซองแต่ละครั้งนี่ทุกหมดแหละเ รียกว่ารวม
Nó đi duy trì mỗi một lần đều khổ hết, nó tập hợp lại.
ทุก ตอนที่ทรงแต่ละครั้งเนี่ย
Duy trì mỗi một lần
ทรงความรู้สึกทรงนิ่งทรงเฉยทรงอารมณ์ทรงอะไรก็ตามทีนั่นแหละทรงทุกข์แหละ
chăng nữa đều là gì?
มันไม่บานทิ้งบาน อ่ะบานทิ้งบานก็ทิ้งตัวทิ้งออก
Không nở bỏ nở.
ไป
Nếu mà nở bỏ nở thì hãy
ไม่เอามันทั้งตัวเอาตัวไม่เอาออกไป ทิ้งมันทั้งตัวทิ้งตัวไม่ทิ้งออกไป
lấy cả cái lấy cả cái, bỏ cả cái bỏ cả cái không bỏ ra.
สละมันทั้งตัวสละตัวไม่สละออกไป
Xả ly cả cái xả ly cả cái không xả ly ra.
ไม่เอามันทั้งตัวเอาตัวไม่เอาออกไป
Không lấy cả cái lấy cả cái không lấy ra.
บานทิ้งบาน
Nở bỏ nở.
หลุดจากตัวหลุดเอ ง
Giải thoát từ chính cái giải
พ้นจากตัวพ้นเอ ง
thoát từ chính cái
สละมันทั้งตัวสละตัวไม่สละออกไป
xả ly cả cái xả ly cả cái không xả ly ra.
ทิ้งมันทั้งตัวทิ้งตัวไม่ทิ้งออกไป
Bỏ cả cái bỏ cả cái không bỏ ra.
ไม่เอามันทั้งตัวเอาตัวไม่เอาออกไป
Không lấy cả cái lấy cả cái không lấy ra.
บานทิ้งบาน
Nở bỏ nở.
บานหลุดจากความบานเอง
Nở giải thoát khỏi chính sự nở.
บานพ้นจากความบานเอง
Nở giải thoát khỏi chính sự nở.
บานหมดภาระในบาน
Nở hết gánh nặng trong nở.
เดี๋ยวมันก็หมดภาระในตัวเอาตัวไม่เอา ล่ะ
Rồi nó sẽ hết gánh nặng trong cái lấy cái không lấy.
หมด ภาระในตัวทิ้งตัวไม่ทิ้งและหมด ภาระ ในตัวสละตัวไม่
Nó sẽ hết gánh nặng trong cái bỏ cái không bỏ, hết gánh nặng trong cái xả ly không xả ly.
สละ ดำริล้างดำริไปเรื่อยๆ ลูก
Tắt lý rửa tắt lý
สละมันทั้งตัวสละตัวไม่สละ
xả ly cả cái xả ly cả cái không xả ly.
ไม่เอามันทั้งตัวเอาตัวไม่เอาดำริ
Không lấy cả cái lấy cả cái không lấy.
เรื่อยๆลูกบานทิ้ง บาน
Tắt lý liên tục
บานหมดจาก ความ บานเองบานหลุดจากความบานเอง
nở bỏ nở, nở hết từ chính nở, nở hết từ chính nở.
ตัวไม่เอาก็หลุดจากตัวไม่เอาเอ
Cái không lấy thì giải thoát
ง ตัวทิ้งก็หลุดจากตัวทิ้งเอง
cái bỏ
ทิ้งมาทั้งตัวทิ้งตัวไม่ทิ้ง
bỏ cả cái bỏ và cái không bỏ.
ตัวทิ้งก็หลุดจากตัวทิ้งเองตัว ไม่ทิ้งก็
Cái bỏ thì giải thoát khỏi chính cái bỏ,
หลุดจากตัวไม่ทิ้งเอง
cái không bỏ thì giải thoát khỏi chính cái không bỏ.
ไม่เอา มันทั้งเอาทั้งไม่เอา
Không lấy cả lấy cả
ตัวไม่เอาก็หลุดจากตัวไม่เอาเองตัวไม่เอาพ้นจากตัวไม่เอาเอง
cái không lấy thì giải thoát khỏi chính cái không lấy. Cái không lấy thì thoát khỏi chính cái không lấy.
ตัวเอาก็พ้นจากตัวเอาเอง
Cái lấy thì thoát khỏi chính cái lấy.
จากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา
Từ không lấy cả lấy cả không lấy.
จากทิ้งมันทั้งตัวทิ้งตัวไม่ทิ้ง
Từ bỏ cả cái bỏ và cái không bỏ.
จากสละมันทั้งตัวสละตัวไม่สละ
Từ xả ly cả cái xả ly cả cái không xả ly.
จากไม่เอามันทั้งตัวเอาตัวไม่เอา
Từ không lấy cả cái lấy cả cái không lấy.
ตัวไม่เอาก็พ้นจากตัวไม่เอาเองตัวไม่เอา
Cái không lấy thì giải thoát khỏi chính cái không lấy.
หลุดจากตัวไม่เอาเอง
Cái không lấy thì thoát khỏi chính cái không lấy.
ตัว ไม่เอาก็หมดจากตัวไม่เอาเอง
Cái không lấy thì hết khỏi chính cái không lấy.
หมดภาระในตัวเอาตัวไม่เอา
Hết gánh nặng trong cái lấy cái không lấy.
หมดภาระจากตัวเอาตัวไม่เอา
Hết gánh nặng khỏi cái lấy cái không lấy.
หมดภาระจากตัวเอาตัวไม่เอา
Hết gánh nặng khỏi cái lấy cái không lấy.
จากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา
Từ không lấy cả lấy cả không lấy.
จากไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่
Từ không cả không cả không không.
ไม่มันทั้งตัวไม่ตัวไม่ไม่ลูก
Không cả cái không cả cái không không nữa.
หมดภาระจากตัวไม่จากตัวไม่ไม่
Hết gánh nặng khỏi cái không cái không không.
ตัวไม่หลุดจากตัวไม่เอง
Không giải thoát khỏi chính cái không.
ตัวไม่ ไม่ก็พ้นจากตัวไม่ไม่เอง
Cái không không giải thoát khỏi chính cái không không.
ตัว ไม่ก็พ้นจากตัวไม่เอง
Cái không giải thoát khỏi chính cái không.
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่
Không cả không cả không.
จากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา
Not grasping, grasping, not grasping.
Từ không dính, từ không lấy cả lấy cả không lấy.
หมดภาระจากตัวเอาตัวไม่เอา
No burden
Hết gánh nặng khỏi cái lấy cái không lấy.
of grasping, not grasping.
ตัวไม่เอาก็หมดจากตัวไม่เอาเอง
Cái không lấy thì hết khỏi cái
Liberate,
ตัวไม่เอาพ้นจากตัวไม่เอาเอง
không lấy. Cái không lấy thì giải thoát
from not grasping.
ตัวไม่เอาก็ไม่เหลือแม้กระทั่งตัวไม่
khỏi cái không lấy.
Not grasping has
เอาเอง
Cái không lấy cũng không dư sót ngay cả cái không lấy.
no not grasping.
หมดภาระจากตัวเอาตัวไม่เอ
No burden
Hết
า
of grasping, not grasping.
gánh nặng khỏi cái lấy cái không lấy.
จาก ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา
Từ không lấy cả lấy cả không lấy.
จากไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่
Từ không cả không cả không không.
มาหลงเอาหลงไม่เอากันไปเองมันถึงได้วุ่นวาย
Ảo tưởng lấy lấy
มาหลงไม่หลงไม่ไม่กันไปเองมันถึงได้วุ่นวาย
lấy không lấy vì thế mà mới hỗn loạn. Ảo tưởng nó tự không cả không không vì thế mà nó hỗn loạn.
จากไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่จากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา
Từ không lấy cả
ทุกอย่างมันก็ไม่มีทั้งเอาไม่เอาทุกอย่างมันก็
mọi thứ nó không có cả lấy cả
ไม่มีทั้งไม่ทั้งไม่ไม่
mọi thứ nó cũng không có cả không cả không không.
ก็เพราะว่ามันก็เพราะว่ามันมีไม่มี ไม่ ไม่
Là bởi vì nó có không, nó có không không.
มันก็เลยต้องไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่
Thế mà mới không cả không cả
ก็เพราะว่าสังสารวัฏมันหลงมีเอามีไม่เอา
nó có
มันก็เลยต้องล้าง เอาล้างไม่
tưởng lấy ảo tưởng không lấy.
เอาก็ไม่เอามันทั้ง เอาทั้งไม่เอา
Vì thế mà rửa cả lấy, rửa cả không lấy,
ล้างทั้ง ตัวเอาตัวไม่เอา
không lấy cả lấy cả không lấy, rửa cả cái lấy cả cái không lấy.
สังสารวัฏมันมี
Luân hồi nó có,
ไม่มีไม่ไม่
nó có không, nó có không không.
มัน ก็ต้องมันก็เลยต้องล้างทั้งไม่ทั้งไม่ ไม่
Mà mới phải rửa đi cả không cả không không,
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่
không cả không cả không không.
สละมันทั้งตัวสละตัวไม่สละ
Xả ly cả cái xả ly cả cái không xả ly.
แต่ว่าสิ่งมันไม่มีทั้ง สละทั้งไม่สละ
Mọi thứ nó không có cả xả ly cả không xả ly, niết bàn cũng không có,
นิพพานก็ไม่มี ทั้ง สละทั้งไม่สละแต่สังสารวัฏมันมี
cả xả ly cả nhưng luân hồi nó có,
มีตัวสละมีตัวไม่ สละ
nó có cái xả ly, nó có cái không xả ly.
มันก็ เลยต้องสลายทิ้งทั้งหมดทั้งตัวสละตัว
Vì thế mà phải giải thể bỏ đi hết cả cái xả ly cả cái không xả ly.
ไม่สละ สละมันทั้งตัวสละตัวไม่สละ
Xả ly cả cái xả ly cả cái không xả ly.
นิพพานน่ะไม่มีทั้งมีทั้งไม่ม
Niết bàn nó không có cả có cả không có.
ี แต่สังสารวัฏมันดันมีมันดันไม่มี
Luân hồi thì nó đi ngang bướng có cả
มันก็เลยต้องสลายทั้งหมดทั้งมีทั้งไม่มี ไม่มีมันทั้งมีทั้งไม่ม
có cả có cả không có.
ี ไม่มีทั้งมีทั้งไม่ม
Không có cả có cả không có.
ี นิพพานน่ะไม่มีทั้งมีทั้งไม่ม
Niết bàn không có cả có cả không có.
ี ไม่จัดว่ามีหรือไม่ม
Nó không thuộc là có hay không có.
ี แต่สังสารวัฏอ่ะชอบจัดให้
Nó thích sắp đặt cho.
มีไม่มีสังสารวัฏมันเกิดมีเกิด
Có, không có.
ไม่มี
Luân hồi nó sinh có, sinh không có.
แม้ไม่มีของสังสารวัฏมันก็ยังเป็น ตัวเกิดอยู
Ngay cả, ngay cả cái không có của luân hồi cũng có.
่ เกิดหลงมีเกิดหลงไม่มี
Ngay cả cái không có.
ก็เลยต้องสลายทั้งหมดทั้งมีทั้งไม่ม
Phải rửa đi hết cả có cả không có.
ี ไม่มีทั้งมีทั้งไม่มี
Không có, cả có, cả không có.
ไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่มีเอง
Không có ngay cả chính cái không có.
อย่ามัวแต่หลงมีหลงไม่มี
Đừng mải mê đi ảo tưởng có, ảo tưởng không có.
ไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่มีเอ ง
Không có ngay cả chính cái không có.
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไปเลยโลกทุกอย่าง
Không cả không cả không không ngay luôn mọi thứ.
มันไม่ใช่จิตกับสรรพสิ่งไงไม่ใช่
Nó không phải là tâm với mọi
จิตกับสรรพสิ่ง
nó không phải là tâm với mọi
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไปด้วย กันเนื้อหา
không cả không cả không không cùng.
ตัดทะลุให้ไปเลย
Bút tỳ giác ngộ cho luôn,
ตัดและตัดช่วยไปเลยลูกตัด และตัดช่วยไป
cắt giúp ngay luôn, cắt và cắt giúp ngay luôn.
เลยทุกอย่าง ไม่ใช่มัวแต่จิตกับสรรพสิ่ง
Mọi thứ, đừng mải mê tâm với mọi thứ.
ดังนั้นลูกก็มาหาดำริไป สิ
Vì thế con hãy đại niệm lên,
มาหาดำริไปสิ
hãy đại niệm lên.
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไปด้วย กัน
Không cả không cả không không đi cùng nhau.
ไม่ไปเลยสิลูก ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไป
Không luôn đi con.
เลย
Không cả không cả không không ngay luôn.
เนื้อหาตัดทะลุช่วยไป เลย
Bút tỳ giác ngộ giúp ngay luôn.
อย่ามัวแต่จิตกับสรรพสิ่ง
Đừng mải mê tâm với mọi thứ.
ให้มันทะลุตัวสำรวมออก ไปอีก
Hãy để nó xuyên qua cái tập trung ấy.
ตัว สำรวมนี่ปิดกั้นนะ
Cái tập trung ấy nó ngăn cản.
เออมันไม่ทะลุทะลวงลูกต้องทุก อย่างดำริ
Hãy để nó xuyên qua thì con hãy mọi thứ
ไป ปล่อยให้เต็มที่เลย
mở ra tuyệt đối luôn.
ทิ้งตัวทิ้งเองออกไป
Bỏ chính cái bỏ ra,
สละแม้กระทั่งตัวสละเองออกไป
xả ly cả cái xả ly ra,
ดอกบัวบานทิ้งบานคลายทิ้งคลาย
hoa sen nở bỏ nở, giải tỏa bỏ giải tỏa,
ทิ้งตัวทิ้งเองออกไป
bỏ chính cái bỏ ra,
ทิ้งตัวทิ้งเอง
bỏ chính cái bỏ,
สละตัวสละเอง
xả ly chính cái xả ly.
จะได้หมดตัวหมดบาน
Như thế thì hết nụ hết nở,
หมดภาระในตูมในบาน
hết gánh nặng trong nụ trong nở.
สละตัวสละออกสิ
Xả ly cái xả ly ra đi.
จากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่ เอา
Từ không lấy cả lấy cả không lấy,
ให้หมดตัวเอาหมดตัวไม่เอา
hết cái lấy hết cái không lấy.
จากไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่
Từ không cả không cả không không,
หมดตัว ไม่หมดตัวไม่ไม่
hết cái không hết cái không không.
ซะเอง
Tự.
พร้อมกันเลยลูกซะเองนี่ก็พร้อมกันเลยทุกอย่างพร้อมกันเลยนี่
Đồng thời luôn mọi thứ.
พร้อมกันเลยลูกทุกอย่าง
Đồng thời luôn mọi
เออซักเอง
tự.
ทั้งไหมทั้งไม่ไหมลูกไหมมันทั้งไหมทั้งไม่
Cả không cả không không, không cả không cả không không.
ไหม และสละมันทั้งตัวสละตัวไม่สละไป
Xả ly cả cái xả ly cả cái không xả ly đi.
อืมหมดนอกวัด ที่ไหนไม่ก็วัดหมดแหละลูกนะ ดีๆนะทุกอย่างก็ทัดเองเลย ไม่มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้อย่างเงี้ยเออเรียกว่าตัดทั้งตัวตัดตัดทั้งตัวไม่ตัด มันตัดเองมันจะตัดเอง ทำไมไหม้มันก็ไม่ตัดมันไม่มีประโยคไหนที่มันจะเบ็ดเสร็จเท่ากับไหม้เลยคำว่าตัดเนี่ย แต่ให้ไหม้ตัวไหม้เองนะเออไม่ใช่ไหม้อะไร ไหม้ตัวไหม้เองแล้วตัดตัวตัดเอง อืมมันจะเป็นอย่างนี้เลยไอ้ตัวตัดมันมีตัวอยู่
ครับ
เออแต่ถ้ามันตัดตัวตัดเองมันก็จะหมดตัวตัด อืม แต่ตัวตัดเนี่ยมันยังมีมันยังมีตัวอยู่ตัวตัดใช่ไหม เวลาเราไปเอามีดไปตัดอะไรก็ตามทีมันยังมีเราเป็นผู้ตัดอยู่ใช่ไหม อืม ตัวเนี้ยอย่าไว้ ฉะนั้นเวลาไหม้ก็ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ มันเหมือนกับว่าไหม้ตัวไหม้เองไหม้ไม่เหลือไหม้เองไหม้ไม่เอาไหม้เองเอาอย่างเนี้ยมันตัดตัวตัดเอง
เพราะว่ายังไงก็ต้องมีขึ้นมาก่อน
แต่มัน อืม ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ใช้ประโยคนี้ดำริเรื่อยๆเข้าไปด้วยกันเลยกับสรรพสิ่ง มันก็ตัดช่วยกันไปตัดช่วยกันไป
หลวงพ่อคะ ถ้าเกิดว่าเวลาเราไป เดินทางไปที่ต่างๆนะคะเราต้องทำงานคือหนู
อืม ก็ทำกลางไป
เราทำงานไปเรื่อย
เออทำกลางไปนั่นแหละไม่ต้องไปทำริม มันก็ทำกลางไปนั่นแหละ ไม่ต้องไปเลือกไงถ้าเลือกแล้วมันจะกลายเป็นไม่กลางแล้วตอนนี้ เหมือนว่าทุกทุกวันเนี่ยทุกคนมันทำกลางอยู่แล้วเออทำกลางสรรพสิ่งอยู่แล้วแต่นี้ลูกจะทำกลางแบบไหนแบบมีตัวเองไหมถ้าทำกลางแบบมีตัวเองก็จะโดนบีบนี่อืมเหมือนกับคนที่มันโดนล้อมกรอบอะไรสักอย่างที่มันโดนล้อมกรอบมันอยู่ตรงกลางมันโดนล้อมโดนบีบนี่ ให้ทำกลางไปแบบไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ไปด้วยกันแล้วทำกลางแบบตัด ตัดแล้วตัดช่วยตัดแล้วตัดช่วย ตรงนี้มันจะทำกลางแบบไม่ใช่อะไรทำกลางไป มันจะมันจะลดตัวตนในท่ามกลางให้ ก็ไปด้วยกันเนี่ย อืม ไม่มันทั้งไม่ถ้าไม่ไม่ไปด้วยกันเนี่ย ก็ดำริขึ้นหน่อย ดำริขึ้นมาสรุปขึ้นหน่อย
ถ้าไม่ดำริบางทีมันจะอยู่เฉยๆ
อ๋อถ้าไม่ดำริปั๊บมันก็จะเลือกแช่ตรงนั้นแช่ตรงนี้อะไรแช่นิ่งแช่ไม่นิ่งแช่เฉยแช่ไม่เฉย มันก็กบดานอยู่ ดำริสักหน่อยก็ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ไปด้วยกันทีนี้มันก็ตัดช่วยเลย นอกในตัดช่วยพร้อมกันหมด มันเหมือนกับว่าในก็ไม่หลงในนอกก็ไม่หลงนอกไปเองมันจะไม่หลงไปเองทั้งนอกทั้งในก็ดำริสักหน่อย มันไม่ใช่ตัวปฏิบัติหรอกมันแค่แค่ดำริขึ้นมาตัดตัวตัดเอง ดำริขึ้นมาเพื่อคลายตัวคลายเองเท่านั้นแหละมันก็ลดความสุดโต่งลดความหย่อนยานให้เองนะเวลานั้น มันก็หมดไปเอง อืม เดี๋ยวต่อไปก็ทำกลางไปแบบไม่อะไรกับอะไรแล้วทีนี้ แต่ก็ไปด้วยกันอยู่กับสรรพสิ่ง ไปด้วยกันกับหน้าที่ไปด้วยกันการเรื่องชีวิต ไปด้วยกันการทำกิจวัตรกิจอะไรต่างๆก็ไปด้วยกันอยู่ ไปแบบคลายช่วยหลุดช่วยไปด้วยกัน ถ้ามันท่ามกลางไปแบบไม่อะไรกับอะไรไปด้วยกันก็โอเคมันก็คลายช่วยหลุดช่วยไปด้วยกันตามท่ามกลางนั่นแหละ มันจะดีกว่า
หลวงพ่อแต่มันไม่แบบมีความรักไร้เงื่อนไข ทั้งนอกทั้งในไม่แยก
คือเวลาที่เราไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ไปด้วยกันเนี่ยมันจะหมดเงื่อนไขไปเอง เงื่อนไขมันเกิดขึ้นจากเราเลือก เราเลือกที่จะต้องแบบนั้นแบบนี้นะคือมันตัวเลือกมันคือเงื่อนไขที่เราสร้างขึ้นแล้ว ถ้าถ้ามันไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ไปด้วยกันอย่างนี้คือมันจะหมดทั้งตัวเลือกหมดทั้งตัวไม่เลือกมันจะไม่มีปัญหาในการเลือกในการไม่เลือก แต่มันยังไปด้วยกันอยู่ เพราะมันไปด้วยกันอยู่แล้ว แม้แต่ละหังยังท่ามกลางสังสารวัฏอยู่เลยแต่ว่าท่านท่ามกลางแบบไม่ใช่อะไรท่ามกลางเท่านั้น นี่นะค่อยๆฟัง ฟังแล้วก็อนุสติไปตามนั้นแหละมันก็จะคลายให้เองล่ะคลายช่วยหรือช่วยเองแค่ฟังสัจธรรมของท่านไม่ต้องทำความเข้าใจ ถ้าทำความเข้าใจเมื่อไหร่มันจะเป็นตัวปรุงแต่งทางทิฏฐิธรรมัญญามันจะเป็นส่วนเกินทันที ท่านไม่ให้เหลือแม้กระทั่งประโยคเดียวก็ไม่ให้เหลือ ต้องฟังฟังแค่ฟังไปเรื่อยๆไม่ต้องตีความไม่ต้องทำความเข้าใจเพราะมันจะกลายเป็นส่วนเกิน ฟังเดี๋ยวมันจบตามนั้นเอง เพราะมันเป็นสัจธรรมที่ไม่ได้ให้เอาในตัวสัจธรรมอีก ถ้าเอามันก็ไม่จบมันก็ติดตัวเอาอีก ยึด นะสัจธรรมมันไม่เคยเอาใคร แต่มีแต่ใครจะเอาสัจธรรมดังนั้นเวลาฟังท่าน คืออย่าไปสนใจตรงที่เข้าใจไม่เข้าใจแค่ฟัง เวลาฟังเรื่องตลกก็ยังตลกเลยไม่เห็นต้องเข้าใจมัน เออ <laughs> มันจะเป็นไปเองเออตามนั้นไปเองลูกเพราะเวลาเขาฟังต่อหน้าองค์พุทธะก็มันก็สอดคล้องตามนั้นเองก็ตามนั้นเอง ไม่ได้ปฏิบัติให้ยุ่ง